Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.
รีวิวนะครับ การใช้งาน Honda CRF นะครับในเมืองนะครับ ว่าใช้งานเป็นยังไงนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ขับใช้งานสบายครับ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อ GoPro นะครับ ใช้กล้องมือถือไปก่อนนะครับ ให้ผู้ช่วยเป็นคนถือกล้องก่อนนะครับ กล้องมันจะสั่นๆภาพจะสั่นๆนะครับ ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ช่องไม่ดังนะครับ แต่เราจะมารีวิวรถแต่ละรุ่นแต่ละ อย่างให้ดูนะครับ ตอนนี้ยังฝึกขี่วิบากอยู่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ รถวิบากครับ ก็สามารถใช้งานในทางดำได้นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แต่เรื่องของความเร็วอาจจะทำความเร็วได้ไม่มากนะครับ อาจจะอยู่ที่ไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับขับไม่เกิน 90 ในตัวเมืองนะครับผม นี่ครับก็แต่ในถนนในเมืองครับก็จะมีหลุมมีบ่อครับ โดยเฉพาะในกรุงเทพนะครับเนี่ยฝาท่อระบายน้ำนะครับ ทางที่ ไม่ค่อยจะเรียบเท่าไหร่นะครับ ผมเลยเลือกใช้รถ CRF นะครับ ในการ เอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแต่ส่วนบางจุดนี้ก็จะเอาไป เที่ยวนะครับ เอาเข้าป่าได้นะครับ ไม่ต้องกลัวล้มนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันก็ค่อนข้างที่จะประหยัดนะครับ น้ำมันก็อยู่ที่ ถังผมไม่แน่ใจนะครับว่า 12 ลิตรหรือเปล่านะครับ แต่ก็ การใช้งานก็1ถังครับก็ขี่ได้นะครับ เป็นอาทิตย์เลยครับ ขี่แบบชิวๆเลยครับ ผมใช้งานวันละประมาณ 40-50 กิโลเมตรนะครับ ก็น้ำมันเต็มถังนี่ใช้ได้สบายๆเลยครับ 7 วันเลยนะครับ เนี่ยครับที่เห็นนะครับถนนในกรุงเทพเนี่ยครับเจอแล้วครับฝาท่อระบายน้ำนะครับ ต้องใช้ทักษะในการขับขี่นิดนึงนะครับเพราะแฮนด์รถเรามันก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ มาแล้วมาแล้วรถอะไรมารถอะไรมา รถอะไรมา ZX6 นะครับ เรารถวิบากครับเราก็จะลุยได้ แหมขับกวนส้นตีนมากเลยนะ ทางแคบๆแม่งก็ยังจะไปอยู่นะรถเก๋งอะ มันก็เห็นอยู่ว่ารถมอเตอร์ไซค์มาเนาะ ไม่ลดคันเร่งให้เลย ต้องระวังนะครับในกรุงเทพก็เนี่ยครับรถยนต์นะครับเวลาเลี้ยวเนี่ยไม่ค่อยเปิดไฟเลี้ยวนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ชอบปาดหน้าไปเลยนะครับ ต้องใช้ทักษะ ค่อนข้างมากนะครับในขับรถในเมืองนะครับเพราะถ้าพลาดมานี่ก็เรียบร้อยเลยครับ นะครับ ใช้ในเมืองก็ใช้ได้ครับสบายๆความเร็วแบบพอดีพอดีนะครับ ขับชิวๆนะครับไม่ต้องกลัว นี่นะครับ ไม่ต้องกลัวหลุมกลัวอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหมครับหลุมจะเยอะครับในเมือง ขี่ชิวๆได้เลยครับ แต่ถ้ารถติดๆนะอาจจะขี่ยากๆนิดหน่อยแล้วก็แฮนด์บาร์ค่อนข้างกว้างนะครับแต่ถ้าไปเปลี่ยนแฮนด์ก็ จะแคบลงนะครับ แต่รถสไตล์นี้ต้องแฮนด์กว้างครับมันจะได้เพราะการทรงตัวจะดีขึ้นนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามรับชมช่อง Motorbike Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับฝากติดตามรับชมกันด้วยครับขอบคุณครับ